เรียกว่าหักปากกาเซียนทุกสำนักทีเดียวคุณสีฟ้าหลังจากที่ผลการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐออกมานะครับไปดูฝั่งของฮิลลารีคลินตันกันมั่งในส่วนพรรคเดโมแครตนั้นนะครับหลังจากที่รู้ชัดแล้วว่าฮิลลารีเองนั้นพ่ายแพ้แก่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่การนับคะแนนยังไม่เสร็จก็ได้สร้างความผิดหวังแก่พรรคและก็ผู้ให้การสนับสนุนพรรคครับ
ค่ะ อืม
ในช่วงที่ผลการเลือกตั้งชี้นะครับว่าฮิลลารีคลินตันนั้นเป็นรองโดนัลด์ทรัมป์โดยไม่มีท่าทีว่าจะไล่ตามได้ทันนายจอห์นโปเดสตาประธานการหาเสียงของพรรคเดโมแครตได้ออกมากล่าวขอให้ผู้สนับสนุนพรรคที่มารอฟังผลการเลือกตั้งอยู่ที่ศูนย์การประชุมเจคอบคาจาวิดในนครนิวยอร์กในขณะนั้นให้แยกย้ายกันกลับบ้านโดยบอกนะครับว่าเห็นใจผู้ชุมนุมที่มารออยู่นานหลายชั่วโมงแต่ว่าผลการเลือกตั้งก็ยังไม่สามารถประกาศได้ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นได้สร้างความผิดหวังซ้ำให้แก่ผู้สนับสนุนเนื่องจากบางส่วนนั้นได้รู้แล้วว่าคลินตันพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้จนถึงกับหลั่งน้ำตาขณะที่คลินตันเองได้เก็บตัวเงียบหลังจากการพ่ายแพ้โดยเธอนั้นไม่ได้ออกมาพบปะกับผู้ให้การสนับสนุนแต่อย่างใด นักวิเคราะห์ก็มองกันนะครับว่าการยกเลิกการชุมนุมของพรรคเดโมแครตนั้นเป็นความเคลื่อนไหวที่ทางพรรครู้ตัวว่าคลินตันจะปราชัยจากการเลือกตั้งจึงไม่ต้องการให้ผู้สนับสนุนคลินตันอยู่เสียเวลาต่อนอกจากคลินตันเองนะครับก็ยังตัดสินใจที่จะยังไม่ออกมาแถลงใดๆทั้งสิ้น